เอาแล้วนะครับ ก่อนที่จะไป คำนวณหาแรงเฉือนแล้วก็โมเมนต์ดัดในคานเนี่ยเราก็มาดูขั้นตอนในการคำนวณกันก่อนนะครับ ขั้นตอนในการคำนวณเนี่ยก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นนะครับ ขั้นแรกก็คือให้เขียน Free Body Diagram ของคานทั้งรูปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยถ้าจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็ให้หาแรงที่จุดรองรับซะ เสร็จแล้วก็กำหนดรอยตัดทั้งหมดบนคาน อย่าลืมนะครับ การกำหนดรอยตัดทั้งหมดบนคานนี้มีหลักการก็คือ ตัดผ่าน ระหว่างแรงนะครับ ตัดผ่านระหว่างแรง อันที่สองคือตัดผ่านแรงกระจาย นะครับ เป็นอย่างนี้เสมอนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็คือเขียนแผนภูมิอิสระของชิ้นคานที่โดนตัดตามเส้นรอยตัด นะครับ ตัดไว้ยังไงก็เอามาเขียน free body ตามนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการวิเคราะห์สมดุลเพื่อหาแรงเฉือนแล้วก็โมเมนต์ดัดนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอน เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นคานชนิด Simple Support Beam นะครับ มีแรง หนึ่งร้อย นิวตันกระทำอยู่ที่ สาม เมตร จากวัดวัดจากซ้ายมือของคานนะครับ เขาให้เขียน เอส เอฟ ดี นะครับ แผนภูมิแรงเฉือนคือ เอส เอฟ ดี จำได้นะครับ แล้วก็ให้เขียน บี เอ็ม ดี ของคาน ก็วิธีการก็เริ่มต้นโดยการเขียน free body ของคานทั้งรูปนะครับ ก็จะได้รูปนี้ขึ้นมานะครับ เป็น free body รวม นะครับ เสร็จแล้วก็หาแรงที่จุดรองรับก็คือแรง อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับ เพราะว่าคราวนี้จำเป็นต้องใช้ ก็คำนวณออกมาได้ อาร์ สอง เท่ากับ หกสิบ นิวตันนะครับ ตรงนี้ หกสิบ นิวตัน ส่วน อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตัน อันนี้คำนวณโดยใช้สมดุลตามแกนดิ่งปกติ สมดุลโดยการ take moment รอบจุด A นะครับ แล้วก็สมดุลแรงตามแนวดิ่งตามปกติเท่านั้นเองก็จะได้คำตอบมาแล้วนะครับ อันนี้จากรูปนี้เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่า มันจะมีรอยตัดที่ควรจะตัดทั้งสิ้นเนี่ยสองรอยก็คือสองรอยนี้ตัดผ่านระหว่างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดรอยแล้วก็จะเอาชิ้นส่วนรอยตัดนี้เนี่ยมาวิเคราะห์สมดุลต่อนะครับ เราลองดูรูปแรกนะครับ รูปแรกก็คือชิ้นรอยตัดที่หนึ่ง ชิ้นรอยตัดที่หนึ่งก็คือชิ้นรอยตัดนี้นะครับ ชิ้นรอยตัดนี้เนี่ยจะตัดจะถูกต้องในช่วงตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ นะครับ ไปจนถึง x น้อยกว่าสาม ก็คืออยู่ในช่วงนี้ ซึ่ง Free Body Diagram ของรอยตัดเนี่ยก็จะพบว่ามีแรง อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบ นิวตัน มีแรงเฉือนที่เกิดขึ้นในคาน แล้วก็มีโมเมนต์ดัดในคานเกิดขึ้นตามนี้ อย่าลืมนะครับ สองตัวนี้เนี่ย ทิศทางเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับกำหนดให้เป็นบวกตามนี้เสมอนะครับ คำนวณสมดุลตามแนวดิ่งก่อนนะครับ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ ให้ขึ้นเป็นบวกก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้ออกมาว่าแรงเฉือนมีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตัน นะครับ เวลาเราคิดโมเมนต์เนี่ยเราก็นิยมจะ take โมเมนต์รอบจุด O ตรงนี้เสมอเหมือนกันนะครับ เวลานักเรียน take โมเมนต์รอบจุด O เนี่ยก็จะทำให้แรงเฉือน V ตัวนี้หายไปด้วยไม่ต้องคิด มันก็จะเหลือเฉพาะ ตัวโมเมนต์ M กับแรง อาร์ หนึ่ง ตรงนี้ที่เอามาคิดโมเมนต์นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น โมเมนต์ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ ชิ้นแรกก็จบละ ต่อไปก็เอาชิ้นที่สองมาคิด ชิ้นที่สองเนี่ย นะครับ ก็คือรอยตัดนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตั้งแต่ด้านนี้ทั้งหมดมาคิดนะครับ เอาทั้งหมดมาคิด ก็จะได้รูป free body diagram ดังรูปนี้ ซึ่งรูปนี้เนี่ย ชิ้นส่วนทั้งชิ้นที่ตัดมาก็จะมีความยาวเท่ากับ x นะครับ ส่วนแรง อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ก็ สี่สิบ นิวตันเหมือนเดิมนะครับ รอยตัดที่สองเนี่ยทำให้มีแรง หนึ่งร้อย นิวตันติดมาด้วย ส่วน shear force กับ bending moment ตรงนี้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ตามนี้ ก็ คิดสมดุลแรงตามแนวแกน y เหมือนเดิมนะครับ sigma fy เท่ากับศูนย์ก็จะได้ออกมาว่า shear force มีค่าเท่ากับลบหกสิบ นิวตัน นะครับ ตัว v ตัวนี้นะครับ เท่ากับลบหกสิบ นิวตัน แล้วพอ take moment รอบจุด O ซึ่งเป็นจุดที่เรานิยมใช้ take moment กันทุกทีเสมอนะครับ เวลาเราวิเคราะห์คานนะครับ ก็จะพบว่า shear force หายไป ก็จะเหลือเฉพาะแรง ร้อย นิวตัน แรง อาร์ หนึ่ง แล้วก็โมเมนต์นะครับกำหนดให้ทวนเข็มเป็นบวกนะครับ ก็จะเห็นว่า แรง โมเมนต์ M ตัวนี้นะครับ กับแรง หนึ่งร้อย นิวตันเนี่ยทวนเข็มทั้งคู่ มันก็เลยมีค่าเป็นบวก นะครับ ส่วนแรง อาร์ หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดโมเมนต์ในทิศตามเข็มนาฬิกา ก็เลยมีค่าเป็นลบ นะครับ ก็เลยกลายเป็น M บวกด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ x ลบสาม นะครับ ระยะ x ลบสาม ก็คือระยะนี้ นี่คือ x ลบสาม นะครับ ระยะนี้เนี่ยเป็นระยะที่เราใช้ take moment รอบจุด O เห็นไหมครับ เป็นระยะนี้ไม่ยากนะครับ ส่วน ระยะ สำหรับ take moment ของแรง อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นระยะนี้ทั้งระยะซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่สิบ คูณกับ ระยะ x ทั้งหมดพอดีนะครับ ก็จะได้ตามนี้ เพราะฉะนั้นย้ายข้างสมการก็จะได้ โมเมนต์เท่ากับ สี่สิบ x ลบด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ x ลบสาม นะครับ ก็จะได้สมการโมเมนต์มา สอง ชุดนะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ชุดแรกเนี่ย เป็น shear force ที่ช่วง x มากกว่า ศูนย์ น้อยกว่า สาม นะครับ เป็นสมการ A แล้วก็โมเมนต์ bending moment หรือโมเมนต์ดัดได้เป็นสมการ B นะครับ ในช่วงที่สองนะครับ x มากกว่า สาม น้อยกว่า ห้า นะครับ ก็จะได้สมการ shear force เป็นสมการ C แล้วก็ได้สมการ bending moment เนี่ยเป็นสมการ D dog ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ตามนี้ คราวนี้เราก็ เอาสมการที่ได้ทั้ง A B และ C D เนี่ยมาพลอตนะครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้มานะครับ หยิบ A กับ C มาก่อน เอ ซี เนี่ยเป็นสมการที่แสดงถึงค่า shear force นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าสมการ A เนี่ย V เท่ากับ สี่สิบ ก็แปลว่า เส้นมันจะเป็นเส้นราบๆตรงนี้นะครับ ความสูงก็ สี่สิบ ส่วนสมการ C เนี่ยเราได้ว่า V เท่ากับลบหกสิบ มันก็จะได้เส้นราบๆตัวนี้ ส่วนเส้นดิ่งนี้เราลากเชื่อมเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีความหมายอะไร นะครับ ลากเชื่อมเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ shear force ออกมาเนี่ยเป็นหน้าตาลักษณะนี้ นะครับ ส่วน bending moment เนี่ยเราก็เอาสมการ B กับ D มาพลอตนะครับ เราก็จะพบว่า สมการแรกเนี่ยสมการ B เนี่ยคือ m เท่ากับ สี่สิบ x ซึ่งก็หมายความว่า มันจะได้สมการเส้นตรงซึ่งมีความชันเท่ากับสี่สิบ นะครับก็จะได้เส้นตรงเส้นนี้ขึ้นมานะครับที่ x เท่ากับสามเนี่ยแทน x เข้าไปเป็นสาม สามคูณสี่สิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะได้ตัว bending moment มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะได้ตามนี้เห็นไหมครับง่ายๆ นะครับ ส่วน สมการ D นะครับจะใช้ในช่วงตั้งแต่สามถึงห้าก็จะเป็นไปตามสมการ m เท่ากับ สี่สิบ x ลบด้วยหนึ่งร้อยลบ คูณกับ x ลบสามนะครับซึ่ง ดู slope แล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นเส้นเส้นกราฟเส้นตรงแบบหงายนะครับก็เลยได้เส้นตรงเส้นนี้ออกมา ถ้าลองแทนค่า x เท่ากับห้าลงไปเนี่ยก็จะได้โมเมนต์มีค่าเป็นศูนย์พอดีก็จะได้ตรงนี้ก็เลยรู้ว่ากราฟนี้เนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็คือการสร้าง ตัว shear force diagram แล้วก็ bending moment diagram นะครับ ก็ เราทำเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างถัดไปกันนะครับจะได้มีความเข้าใจดียิ่งขึ้น